สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราจะมีโอกาสที่จะได้มาใคร่ครวญพระวจนะด้วยกัน จากพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่แปด บอกว่า เพราะถ้าการฝึกทางกายมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางพระเจ้าก็มีประโยชน์ทุกด้าน เพราะมีพระสัญญาสำหรับชีวิตปัจจุบันและอนาคต ในทุกวันนี้เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเรากำลังเผชิญกับความล้ำหน้าของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราอาจจะตามทันหรือไม่ทัน หรือแม้แต่โรคภัยใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้น พัฒนาไปเหมือนกับพัฒนาเทคโนโลยีไปด้วยเหมือนกัน และสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตของพวกเราไปด้วยเลย นะไม่ว่าจะเป็นพวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ไม่ว่าการเรียนด้วยระบบออนไลน์ การทำมาค้าขายนะคะ โดยเฉพาะเทรนด์การทำธุรกิจที่ในการค้าขายทางออนไลน์ หรือว่าเทรนด์เรื่องของการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ หรือ การกินอาหารเพื่อสุขภาพก็มาแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเหมือนกับว่าพวกเราเองก็ต้องคอย ขยับหรือต้องคอยขวนขวายที่จะก้าวให้ทันสิ่งต่างๆในโลกนี้ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ในพระธรรมตอนนี้เนี่ยนะคะ เป็นตอนที่อาจารย์เปาโลได้แนะนำทิโมธีที่จะจัดการกับเรื่องของการสอนเท็จที่เกิดขึ้นในเวลานั้น แล้วก็ยืนยันว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างนั้นดี และบอกให้ทิโมธีเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลากับคนสอนเท็จเหล่านี้ แล้วก็เนื้อหาคำสอนเหล่านั้น แต่เน้นว่าให้สอนและอธิบายให้พี่น้องในคริสตจักรฟัง และที่สำคัญคือให้เติบโตขึ้นในความจริงแห่งความเชื่อ และมาเน้นการฝึกตนในทางของพระเจ้าดีกว่า พระคัมภีร์ในตอนนี้ได้บอกให้เราเข้าใจอย่างชัดเจนว่า ทุกๆสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้การฝึกฝนฝ่ายร่างกาย อาจจะมีประโยชน์หรือมีค่าอยู่บ้าง แต่ว่าการฝึกฝนในทางของพระเจ้านั้นมีประโยชน์ในทุกด้าน พระคำตอนนี้บอกกับเราอย่างชัดเจนว่า ถ้าต้องเลือกที่จะฝึกฝน ให้เรามาฝึกฝนทางพระเจ้าดีกว่า เพราะมีประโยชน์ในทุกด้าน ในขณะที่เรายังแสวงหาหรือเราขวนขวายหรือเราฝึกฝนในทางร่างกาย ในขณะที่เรายังอยู่ในเรือนดินนั้น อาจจะมีประโยชน์แค่บางอย่างเท่านั้น เพราะฉะนั้น เราจะมาทุ่มเท เพื่อสิ่งที่มีค่ากว่าจึงควรเป็นสิ่งที่เราต้องเลือกลำดับแรก นั่นก็คือการฝึกฝนในทางของพระเจ้า ทำไมเราต้องเลือกที่จะฝึกฝนในทางพระเจ้าเป็นลำดับแรก เพราะพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกเราว่า เพราะว่ามีพระสัญญาสำหรับในชีวิตปัจจุบันและในอนาคต การฝึกฝนทางกายเราได้รับผลแค่ชีวิตในโลกนี้ แต่การฝึกฝนทางพระเจ้านั้น ได้รับพระสัญญาทั้งในโลกนี้ และใน โลกอนาคตด้วย ในโลกนี้พวกเราอาจจะมีบางคนที่เราเองมีประสบการณ์ กับการที่เราเดินในกับพระเจ้าด้วยความเชื่อ แล้ว พระพรพระสัญญาก็เป็นจริง แต่ว่าเราจะไม่สามารถเดินได้เพียงบางครั้งหรือบางวันเท่านั้น แต่เราต้องเดินกับพระองค์ ในความเชื่อทุกวันและทุกวัน และพระสัญญาของพระองค์ ก็เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเรา วันนี้วันที่ สิบ ธันวาคมแล้ว และอีก ยี่สิบเอ็ด วันก็จะหมดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แล้ว ในเวลา สามร้อยสี่สิบสี่ วันที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เราจะเลือกการฝึกฝนในด้านใดมากกว่า ระหว่างการฝึกฝนทางกาย หรือ การฝึกฝนทางของพระเจ้า และเราได้ให้เหตุผลกับตัวเราเองไหมว่าทำไมเราจึงเลือกฝึกฝนในทางนั้น เพราะอะไร ให้เราได้ร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ได้แนะนำเรา ในการที่จะ รีบขวนขวายที่จะมาฝึกฝนในทางของพระเจ้า เพราะพระสัญญาในชีวิตนี้และในชีวิตหน้านั้นชัดเจน ในขณะที่เราฝึกฝน ในฝ่ายร่างกายนี้มีผลแค่ ชีวิตในโลกนี้ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงประทานสติปัญญา ประทานความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ และปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน